ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ที่มาอิทธิพลวัฒนธรรมไขข้อสงสัยว่าทำไมวัฒนธรรมของไทยนั้นถึงได้มีอิทธิพลจนทำให้คนเขมรถูกสะกดจิตหมู่กันทั้งประเทศ ยังเป็นเรื่องราวที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องอย่างร้อนแรงอยู่เป็นระยะนับตั้งแต่การเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยไปเป็นกุนขแมร์ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของชาวเขมรในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤษภาคมนี้ อีกทั้งยังมีกระแสในโซเชียลมีเดียถึงการเคลมไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องแต่งกายไปจนถึงวิถีชีวิตต่างๆหลายอย่างของไทยนั้นล้วนมีที่มาจากกัมพูชาทั้งสิ้น จนเกิดเป็นข้อสงสัยว่าใครกันแน่ที่เป็นจุดเริ่มต้น ในเรื่องดังกล่าวนี้ทางเพจโบราณนานมาที่มักจะเผยเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ได้เคยเผยที่มาถึงข้อสงสัยที่กล่าวเอาไว้โดยระบุว่าอิทธิพลวัฒนธรรมไทยที่มีต่อกัมพูชาจนทำให้ถูกสะกดจิตหมู่ว่าไทยลอกกัมพูชา ที่ผ่านมานั้นจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาชอบออกมาดราม่าเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกับประเทศไทย และส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมเช่นวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมการแสดงไม่ว่าจะเป็นโขนหรือรำไทยจนมาถึงเรื่องดราม่าดอกลำดวนจากเรื่องบุพเพสันนิวาสสอง ปรากฏว่ามีชาวเน็ตกัมพูชารายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณว่าขอบคุณสำหรับการส่งเสริมดอกไม้ประจำชาติของเราคือชาติกัมพูชาให้โลกรู้แต่ครั้งหน้านั้นอย่าลืมให้เครดิตเจ้าของด้วย จากนั้นก็เกิดสงครามทางโซเชียลระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างดุเดือด ซึ่งจริงๆแล้วดอกลำดวนนั้นมีชื่อตามภาษาท้องถิ่นว่าหอมนวลทางภาคเหนือ คำว่าลำดวนจะเป็นภาคอีสานเรียก ซึ่งเป็นต้นไม้ยืนต้นที่มีดอกหอมชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียเขตร้อนที่เรียกว่า Tropical of Asia ตั้งแต่อินเดียตะวันออกไปจนถึงฟิลิปปินส์ ไม่ได้มีอยู่ในประเทศกัมพูชาประเทศเดียว แต่ในประเทศไทย ดอกลำดวนนั้นเป็นพันไม้มงคลที่พระราชทานประจำจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ดอกลำดวนยังเป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายด้วย โดยเรียกว่าดอกหอมนวล และก็เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีสองที่กรุงเทพมหานคร และเป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษควบคู่ไปกับดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วย ซึ่งปรากฏการณ์ระหว่างสองประเทศนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเท่านั้น แต่เกิดขึ้นเป็นประจำ และคนที่ทำให้เกิดเรื่องแทบทุกครั้ง ก็ล้วนมาจากคนกัมพูชาเองทั้งสิ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ที่จะเห็นได้มากและชัดเจนที่สุดก็คือช่วงเลือกตั้งของประเทศกัมพูชา เมื่อถึงคราวเลือกตั้งทีไร ก็จะมีการปลุกกระแสชาตินิยมในหมู่คนกัมพูชาให้เกลียดชังประเทศไทย และกล่าวหาว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรม และก็บอกว่าพวกสยามนั้นเป็นพวกขี้ขโมย โขนก็เป็นของเรา ซึ่งเป็นเรื่องเพ้อเจ้อต่างๆนานา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็จะมีคนที่คล้อยตามและอินกันเป็นส่วนใหญ่ โดยไม่มีการฉุกคิด หรือสติปัญญามากพอที่จะมีการพิจารณาในข้อมูลที่ถูกต้อง คนเขมรนั้นจึงตกเป็นเครื่องมือของพวกนักการเมือง ออกมาโจมตีประเทศไทยในเรื่องเท็จที่นักการเมืองเขมรนั้นกุเรื่องขึ้นมาทั้งสิ้น เพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อให้อำนาจของตนยังคงอยู่ และสืบทอดอำนาจกันต่อไป ถ้าคนเขมรยังคิดไม่ได้ ก็สมควรแล้วที่จะถูกเอาเปรียบและครอบงำจากพวกนักการเมืองพวกนี้ วัฒนธรรมการแต่งกาย ภาษา การกินการอยู่ในแบบต่างๆของไทย น่าจะเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลในเขมร ตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั้นจะมีประเพณีหนึ่ง คือการชุบเลี้ยงดูองค์รัชทายาทของเขมรเป็นพระราชบุตรบุญธรรม ในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศราชหรือเมืองขึ้นนั่นเอง ซึ่งเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณ เพื่อมิให้เขมรเกิดความกระด้างกระเดื่องต่อสยามหรือไทย เหตุการณ์และประเพณีนี้เริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สี่ รวมเวลาทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ปี การที่องค์รัชทายาทของเขมรได้เข้ามาบวชเรียนและเติบโตในราชสำนักไทยตั้งแต่เยาว์วัย จึงได้รับเอาอิทธิพลวัฒนธรรมและรสนิยมแบบไทยในราชสำนักไทยเอาไว้มาก เมื่อต้องกลับไปครองราชบัลลังก์เขมรนั่นเอง ในปี สองพัน สี่ร้อยแปด สมัยรัชกาลที่สี่ ในกัมพูชานั้นได้เกิดความขัดแย้งขึ้น สยามได้เรียกตัวนักองค์ศรีวัฏฐาและนักองค์ราชาวดีเข้ากรุงเทพ สยามได้ตัดสินใจสนับสนุนให้นักองค์ราชาวดีขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงกัมพูชา โดยมีขุนนางกัมพูชาในกรุงเทพช่วยกันประกอบพิธีราชาภิเษกของพระนโรดมที่กรุงเทพได้เป็นไปโดยนิตินัย ก่อนที่จะมีพิธีราชาภิเษกอีกครั้งที่กรุงพนมเปญโดยพฤตินัย จากนั้นพระองค์ได้ถูกเรียกตัวให้เข้าเฝ้าที่พระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นการอำลา รัชกาลที่สี่และเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นั้นทรงยินดีในพระนโรดมและได้พระราชทานพระปรมาภิไธยแก่พระนโรดม ขณะนั้นกัมพูชาเป็นประเทศราชของสยาม เชื้อพระวงศ์ที่อภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงกัมพูชาก็จะต้องมาจากการแต่งตั้งของรัตนโกสินทร์ซึ่งทางสยามมีสิทธิในการสถาปนากษัตริย์กัมพูชานั่นเอง พระราชวังหลวงของเขมรในช่วงแรกที่สร้างขึ้นมานั้นออกแบบโดยสถาปนิกชาวเขมรคือนักออกยาเทพนิมิตรหรือมัก และก่อสร้างโดยฝรั่งเศสแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยเก้า สมเด็จพระนโรดมจึงทรงย้ายพระราชสำนักจากอุดงมีชัยมายังพระราชวังหลวงแห่งใหม่ที่กรุงพนมเปญ ในเวลาต่อมาก็ได้มีการก่อสร้างหรือรื้อถอนสิ่งก่อสร้างต่างๆเพิ่มเติมในพระราชวังนี้รวมถึงพระที่นั่งจันฉายาและพระที่นั่งเทวาวินิจฉัยหรือท้องพระโรงองค์เดิม กำแพงพระราชวังถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิ่งก่อสร้างต่างๆที่สร้างขึ้นมาในช่วงนี้มีสถาปัตยกรรมแบบสยามเป็นหลัก เช่นผังพระราชวังที่มีวัดพระแก้ว พระที่นั่งจันฉายาที่มีต้นแบบมาจากพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราสาทในพระบรมมหาราชวังและพระพราสูงหรือวังหน้าของสยามด้วย ในนิราศนครวัดโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบรรยายว่าพระราชวังแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในราวต้นรัชกาลที่ห้าที่เมืองพนมเปญ โดยสมเด็จพระนโรดมได้เคยเข้ามารับราชการในกรุงเทพ จึงนิยมแบบแผนพระราชวังอย่างในกรุงเทพและนำไปสร้างเท่าที่จะทำได้หมด โดยริมกำแพงหน้าวังมีปราสาทพระพราสูงอย่างพระที่นั่งสุทัยสวรรค์เรียกว่าพระที่นั่งจันฉายานั่นเอง กษัตริย์กัมพูชาทุกพระองค์ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่สิบแปดไปจนถึงต้นคริสตศตวรรษที่ยี่สิบยกเว้นสมเด็จพระนางเจ้ามี ล้วนเคยได้รับการศึกษาในกรุงเทพทั้งสิ้น กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกไว้ว่า ในพระราชสำนักกรุงกัมพูชา ในครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนโรดมนั้นใช้ภาษาไทยเป็นพื้น เพราะเมื่อครั้งสมเด็จพระนโรดมนั้น พระองค์ตรัสแต่ภาษาไทย ถึงได้กล่าวกันว่า ตรัสภาษาเขมรมิใคร่คล่องนั่นเอง จึงเป็นที่มาของความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมกัมพูชาในปัจจุบันที่คล้ายกับวัฒนธรรมไทยเอามากๆ ในเรื่องศิลปะการแสดงนั้น แม้แต่สมเด็จพระเรียมนโรดมบุปผาเทวี ซึ่งเป็นพระเชษฐภคินีต่างพระมารดาในกษัตริย์รัชกาลปัจจุบันแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และเป็นพระธิดาในกษัตริย์รัชกาลก่อน พระองค์ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ทาง Khmer Dance Project คือโครงการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะการแสดงของเขมร ซึ่งมี New York Public Library ให้การสนับสนุนว่า ตั้งแต่ยุคนักองค์ด้วง กษัตริย์นโรดม และกษัตริย์ศรีสุวัตซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากไทยมีสูงมาก เพราะเราขาดแคลนครู ครูจากไทยก็ได้เดินทางมาถึงราชสำนักของเขมร บางทีครูเขมรก็ไปที่ราชสำนักไทย นี่เป็นช่วงเวลาของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ระหว่างราชสำนักไทยกับราชสำนักเขมร มันคือการผสมผสานอย่างแท้จริง สมเด็จพระเรียมนโรดมบุปผาเทวีได้กล่าวเอาไว้ว่า ทางฝ่ายกัมพูชาได้รับความรู้จากครูไทย แล้วนำไปประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมของตนเอง จากนั้นระบำของราชสำนักเขมรกับราชสำนักไทยก็มีรูปแบบที่แตกต่างกัน สมเด็จพระเรียมนโรดมบุปผาเทวียังบอกว่า ในสมัยกษัตริย์ศรีสุวัตร่วมสมัยกับรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่เจ็ดของไทย เครื่องแต่งกายของนางระบำก็ยังเป็นแบบไทยอยู่ ก่อนที่คณะละครของกัมพูชาจะดัดแปลงให้เป็นแบบของกัมพูชาเอง จึงไม่แปลกที่การแสดงเรื่องรามายณะ ซึ่งดัดแปลงจากไทยมาเป็นฉบับของกัมพูชานั้น จะมาคล้ายคลึงกับแบบโขนของไทย และนี่ก็เป็นหลักฐานของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของสองราชสำนักเกิดขึ้นโดยสมัครใจ และก็มีเรื่องเลขไทยอีก ซึ่งเลขไทยในยุคต้นนั้นได้รับอิทธิพลมาจากขอมโบราณ ซึ่งขอมนั้นมาจากอักษรอินเดียใต้ หรืออักษรสมัยราชวงศ์ปัลลวะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับอักษรทวารวดีที่พบในภาคกลางของประเทศไทย ในส่วนอักษรไทยนั้น ศาสตราจารย์ยอชเซเดกล่าวว่า ระบบอักษรไทยสุโขทัยถูกพัฒนามาจากอักษรขอมวัดบวกกับอักษรมอญ ส่วนเลขเขมรปัจจุบันได้รับอิทธิพลมาจากเลขไทยในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่เวลานั้นเขมรเป็นประเทศราชของสยาม จึงทำให้เลขไทยในปัจจุบันและเลขเขมรในปัจจุบันนั้นเหมือนกันอย่างกับแกะ ซึ่งตรงนี้ก็ยืนยันแน่นอนนะครับว่า สยามนั้นครอบครองเขมรอยู่แล้ว แล้วเขมรนั้นก็เป็นเมืองขึ้น จึงไม่มีเหตุผลเลยที่สยามนั้นจะเอาวัฒนธรรมของผู้แพ้หรือเมืองขึ้นเข้ามาใช้เป็นแน่ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการสูญหายของวัฒนธรรมเขมรแบบดั้งเดิม ที่ผ่านมานั้นกัมพูชาถือเอาวัฒนธรรมอินเดียเป็นวัฒนธรรมครูเหมือนกันกับไทยและลาว แต่กัมพูชาไม่ยอมรับวัฒนธรรมความเชื่อแบบเวียดนามที่มาจากจีน ดังนั้นกัมพูชาจะคุ้นเคยทางวัฒนธรรมกับไทยและลาวมากกว่า เพราะภูมิศาสตร์ของประเทศกัมพูชานั้น ซึ่งล้อมไปด้วยเผ่าไทย หรือกลุ่มตระกูลไทยกระได กัมพูชาตอนนี้จึงอาจจะอยู่ในสภาวะการหลอมรวมหรือกลืนกลายทางวัฒนธรรม ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่นคนกัมพูชาเริ่มเรียนรู้ภาษาไทยมากขึ้น ภาษาเขมรเริ่มมีเสียงวรรณยุกต์ คำศัพท์ไทยบางคำก็เริ่มแทรกซึมเข้าไปในภาษาเขมรมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงการแต่งกายก็เริ่มคล้ายไทยเข้าไปทุกที รสนิยมการกินการใช้ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็เริ่มจะเหมือนไทยเข้าไปทุกทีทุกที ทางประเทศไทยนั้นรู้จักว่าอะไรเป็นศิลปะของสยาม อะไรเป็นศิลปะของขอม อะไรที่เป็นศิลปะของเขมร แต่ในขณะเดียวกันนั้น เมื่อกัมพูชาไม่รู้ ก็เลยแยกแยะไม่ได้ เมื่อแยกแยะไม่ได้ จึงรับเอาวัฒนธรรมไทยหรือสยามเข้าไปแบบเต็มๆ แล้วที่ไทยที่ไปยืมคำเขมร ศิลปะเขมร ทำไมไม่พูดบ้าง ผมจะบอกว่าอย่าหลงประเด็นนะครับ เราไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไม่เคยเอาอะไรมาจากเขมรนะครับ ภาษาไทยนั้นในพจนานุกรม คำไหนมาจากภาษาไหนก็จะเขียนกำกับไว้เลยว่า คำที่มาจากเขมรเราก็ให้เครดิต เพลงที่เราเอาสำเนียงแต่ละที่มาเราก็ให้เครดิตด้วย เช่น ลาวดวงเดือน เขมรไสโยก มอญโยนดาบ เป็นต้น ส่วนคำราชาศัพท์ก็มีบางคำมาจากภาษาเขมรจริงๆ อันนี้ไทยไม่ได้ปฏิเสธ และก็ให้เครดิตอีกด้วยว่าอะไรมาจากเขมรบ้าง ส่วนที่เป็นประเด็นก็คือ เขมรเอาอะไรจากไทยไปก็ไม่เคยให้เครดิตมาเลย มิหนำซ้ำยังหาว่าไทยไปขโมยมาอีก ซึ่งมันต่างจากประเทศเมียนมาที่เอาศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์ของไทยไป ก็ยังให้เครดิตว่าเป็นระบำโยเดีย ซึ่งเห็นความแตกต่างในแต่ละประเด็นไหมครับ อย่าหลงประเด็นนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ คนไทยเราก็ได้รู้แล้วว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการกุเรื่องราวขึ้นมาของผู้นำเขมรและนักการเมืองของเขมรทั้งสิ้น จนกลายเป็นผลกระทบที่ใหญ่มากๆ เพราะเรื่องดราม่านี้ทำให้คนเขมรที่ทำงานที่ไทยต้องตกงานกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยทีเดียว และไทยเรานั้นก็ควรจะมีวิธีการป้องกันที่ดีกว่านี้บ้างนะครับ เพราะมาถึงการเลือกตั้งของเขมรทีไรก็จะเกิดสงครามกันทุกที ทางที่ดีที่สุด คนไทยเราทุกคนไม่ต้องไปสนใจเขมรให้มากนัก เพราะมันจะทำให้เรานั้นเบื่อหน่ายมากจนเกินไป เพราะพวกเขมรนี้มันไม่ได้มีอะไรที่สำคัญ หรือควรค่าให้เราต้องคิดนั่นเองครับ